สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอเมนูง่ายๆ แต่ได้คุณค่าทางโภชนาการอาหารสูงมากค่ะ น้ำพริกปลาย่างค่ะ หรือภาษาอีสานเราจะเรียกว่าป่นปลาย่างเด้อค่ะ เมนูนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะลดน้ำหนักค่ะ นอกจากจะได้รับโปรตีนจากเนื้อปลาแล้ว เรายังได้รับวิตามินจากผักสดชนิดต่างๆอีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นรอดิชจะช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันค่ะ เมนูต่อมาไข่เจียว เมนูง่ายๆ แต่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก เพราะไข่มีโอเมก้าสาม มีแคลเซียม มีธาตุเหล็ก มีสารลูทีน สารลูทีนเป็นสารที่มีอยู่ในดวงตา ถ้าเรารับประทานไข่เข้าไป ก็จะไปเพิ่มสารลูทีนให้กับดวงตา ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย